โอ้มีครับผมมีครับผม โอ้ใช่จริงๆด้วยครับผม นี่ครับ ปลาช่อนครับ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ก็ได้เวลามากู้ลอบดักปลากันแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับผมได้ ไปดูหมายป่าปากกระเฉดนะครับ ก็เวียนไปดูนะครับ ก็ แค่เข้าไปดูว่ามี โดนขโมยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหมายนู้ต้องเวียนไปดูบ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองไปยกดูไปยกลอบไปยกท้ายลอบดูนะครับ ก็ไม่มีปลาเข้านะครับ เพราะว่า ฝนก็ไม่ได้ตกนะครับ ก็มาลุ้นหมายนี้กันนะครับ หมายที่ว่า มาดูครั้งก่อนนะครับ ที่ว่าได้ปลาช่อนและก็ปลาบูและก็ปลานิลนะครับผม ก็มาลุ้นกันเลยครับผมว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ครั้งนี้นะครับผมไปลุ้นกันเลยครับ ไปกันเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวจะยกลูกนี้ก่อนนะครับ ที่ว่าได้ปลาบูครั้งก่อนนะครับ ก็ยกกันเลยครับ ไม่ต้อง เยอะท้ายลอบแล้วนะครับ มีหรือเปล่าครับผม โอ้มีครับผมมีครับผมดิ้นอยู่นะครับปลาอะไรครับผม ปลาสลิดนะครับ แล้วก็ปลานิลครับผม นี่ครับผม3 แต้มครับ ปลาสลิด2 ตัวแล้วก็ปลานิลนะครับ ปลาสลิดตัวใหญ่เลยครับผมดูครับ ใส่ขวามือเลยครับปลาสลิด หลังแรกก็หมานแล้วนะครับ ก็มาลุ้นหลังที่ว่าดักใส่ไว้ในป่านะครับ ก็หลังนี้มาดูกี่รอบก็หมานตลอดนะครับ รอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ น้ำก็แห้งลงไปเยอะเลยครับ เยอะท้ายรอบดูนะครับ โอ้มีอีกแล้วครับผม ไม่ดิ้นนะครับน้ำมันแห้งนะครับผม มีครับผมปลาช่อนครับ ใช่หรือเปล่านะครับแต่เห็น เหมือนปลาช่อนเลยครับผม ทางปลานะครับหลังนี้ครับ แต่เห็นไม่ดิ้นนะครับ ใช่หรือเปล่าครับผม โอ้ใช่จริงๆด้วยครับผม นี่ครับ ปลาช่อนครับ ใสสวยเลยครับ ครับไม่เคยพลาดนะครับหลังนี้ครับผม ครับ ใช้ประมาณ 7-8 ขีดนะครับ หมานตลอดเลยครับหลังนี้นะครับ ครับก็มาลุ้น หลังนี้กันนะครับหลังที่3ครับผม ไม้เดียวกันนะครับไม้ป่าสับปะรดนะครับนี่ครับ หลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ลุ้นกันเลยครับจะได้หรือเปล่านะครับ ปูผักบุ้งปิดไว้ข้างบนนะครับ ยกไปเลยครับผม จะโดนหรือเปล่านะครับผมทำไมตายครับผม ปลานิลครับผม ตัวหนึ่งตายนะครับปลานิล พองเลยครับ นี่ครับ พองเปื่อยแล้วนี่2ตัวนะครับปลานิลครับผม ได้เพิ่มอีกแล้วนะครับ3หลังก็มาแล้วนะครับผม ครับผมก็มาลุ้นหลังสุดท้ายกันนะครับ สุดท้ายผมเพิ่งเอามา เปลี่ยนไม้นะครับดักไว้ใหม่นะ ไม่มีครับผมยื้อ ท้ายรอบดูแล้วนะครับไม่เข้าครับผม ไม่เข้าครับหลังนี้ แห้วนะครับ ครับผมก็มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่า ได้จากการกู้ลอบ วันนี้นะครับ ผมก็หมานอีกแล้วนะครับ ผมก็ยกก็แค่ สี่หลังนะครับ มาหลังที่สี่นะครับ ที่ว่าผมพามาใส่ใหม่อีกไม้นึงนะครับ ก็แห้วนะครับ ก็ได้ตามหลังไม้แรกนะครับ นี่ครับผม ปลาช่อน แล้วก็ปลานิลแล้วก็ปลาสลิดนะครับ นี่ครับ นี่ก็พอได้แกงนะครับ พอได้กินนะครับ ผมกับข้าวนะครับ หมานอีกแล้วครับผม รอบนี้นะครับ นี่ครับ ปลานิลปลาสลิด แล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันก่อนนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาผมอัปโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผมครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ ก็มาไม่เคยผิดหวังนะครับผมใส่ลอบแบบนี้นะครับ